สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 12 ถึง 18 เมษายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะของชาวกรกฎก็จะมีความสุขใจมากขึ้นนะคะ มีข่าวดีนะคะ จะได้รับความโชคดี โชคลาภความสำเร็จเข้ามาได้ง่ายนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ภาพรวมของชีวิตมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ การงานนะคะก็มีเกณฑ์ได้รับความสุขความสำเร็จนะคะ จากความพยายามหรือการทุ่มเทนะคะ การที่เราพยายามอดทนรอคอยนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะเห็นผลผลิตนะคะ ที่ออกดอกออกผลทำให้ชาวกรกฎแฮปปี้ได้นะคะ หรือบางรายจะได้รับข่าวดีจากการทำงาน ข่าวดีจากครอบครัวนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสได้รับผลตอบแทนกลับมานะคะ ใครที่ลงทุนต่างๆนะคะ ก็จะได้ผลกำไรงอกงาม ถือว่าสัปดาห์นี้ชาวกรกฎมีโอกาสได้รายรับเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ได้มีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ เรื่องของสุขภาพถือว่าแข็งแรงดีนะคะ ใครที่ป่วยไข้ก็จะได้ ยาที่ดีรักษานะคะ บางรายนะคะอาจจะอ้วนง่ายในสัปดาห์นี้นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางอาจจะทำให้เจ็บป่วยเรื่องระบบท้องลำไส้ได้ง่ายนะคะ ท่านที่ยังโสดนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะพบรักจากการเดินทางนะคะ หรือมีข่าวดีในเรื่องของคนที่คุณเฝ้ารอคอยอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีที่จะเปิดใจนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์ มีการเดินทางร่วมกันนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ได้กระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ